ขอบคุณครับ
ตรงตรงขึ้นเนินไปไอ้
ครับแม่
โล
เล่นเลนในดีกว่า อันนี้อ่า เป็นวิดีโอหรือว่าเป็น
วิดีโอครับตอนนี้
อ๋อวิดีโอแล้วครับโอ้โหเรตติ้งกระฉูดเลยนะฮะ หลังจากที่เรามีเรต R แล้วก็เรต X ไปแล้วนะครับ
เรต R เรต X เรามีเรตติ้งด้วย
มีเรตติ้ง แต่ดีใจนะฮะเพื่อนเพื่อนมาร่วมลำบากลำบนด้วยกันกับทริปน่าน เวอร์ชันซา ขอให้กลับไปแล้วก็ ไปนวดแผนโบราณนวดน่องให้เรียบให้ร้อย ก็หลายคนก็ ปั่นกันจนจักรยานพังนะฮะก็จะได้รู้ performance ว่าบรรทุกแบบนี้ภูเขาแบบนี้ต้องใช้รถยังไง จะได้เอาเป็น เหมือนเป็นโรงแลบแล้วก็มาเที่ยวกัน สังสรรค์ในหมู่เพื่อน ผมเท่านี้ก่อนนะครับ